สวัสดีครับจากท.เรซซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับจะพา พี่ๆน้องๆนะครับมาดูเจ้าเวฟ 110i ปี 2019 ใช่ไหม เป็น เรื่องตลกๆนะครับของ คนแก่นะครับในซอยบ้านผมนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ช่างตาลกำลังทดสอบดูสายไม้นะครับว่า มันขาดหรือไม่ขาดอันไหนขาดไอ้กระปุกนี้เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ลองหมุนดูนิดหนึ่งดิตาล กระปุกไม้ขึ้นนะฮะนี่ กระปุกไม้หมุนอีกนิดหนึ่งดิลองหมุน กระปุกไม้หมุนนะฮะ สายไม้ขาดไหม
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดลองสวมดูสิ เนื่องจากว่าแกบอกว่า เวลาขี่รถนะครับ รถมันไม่วิ่งแกว่านะครับแกว่ารถมันไม่วิ่งนะครับบิดยังไงก็ไม่วิ่งนะครับ แกว่ามันไม่วิ่งให้เลยนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ พอแต่ช่างตาลลองดูนะครับก็วิ่ง บิดเร็ว เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับ และแกก็ไม่ยอมนะครับแกก็ให้ผมลองดูนะครับว่าช่างลองดูสิให้แต่ลูกน้องลองผมก็เลยลองดูนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ มาดูนะครับเมื่อกี้ แกบอกว่าไอ้นี้ไม่ขึ้น สายไม้ไม่ขึ้นแกก็เลยว่ารถไม่วิ่งนะครับแกมาดูแต่ตัวนี้นะครับคนแก่นะครับ ผลสุดท้ายเมื่อกี้สายไม้มันหลุดมานิดหนึ่งใช่ไหมตาล
ใช่ครับ
สายไม้มันคลายออกมานิดหนึ่งนะครับ สายไม้ตัวนี้นะครับมันคลายออกมานิดหนึ่งทีนี้
ตัวนี้มันหักเลยครับ
ตัวสลิงสายไม้นะครับมันไม่เกาะเข้านะครับก็เลยทำให้ ตาลหมุน นี่ทำให้เข็มตัวนี้นะครับไม่ขึ้น ตอนนี้ช่างตาลแก้ไขให้แล้วนะครับก็ ขึ้นเรียบร้อยปกติตาลหมุนสิ นี่ขึ้นแล้วนะครับคนแก่นะครับแกดูแต่ตัวนี้พอแต่ตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ แกก็เลยว่ารถแกไม่วิ่งนะฮะนี่ ก็เลยอดขำกันไม่ได้นะครับเมื่อกี้ แกบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้แต่นี่ขึ้นไม่งั้นแกจะมีความรู้สึกว่ารถไม่วิ่งนะครับบิดยังไงก็ไม่วิ่งที่ไหนได้นะครับบิดเป็นร้อยเลยนะฮะ คนแก่ไปเชื่อแต่สายใหม่นะฮะ เอาโอเคเรียบร้อย สายไม้ไม่ขาดกระปุกไม้ไม่เสีย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย โอเค ให้เราใหม่ที ฮึร นี่จืบ ทีนี้แหละแกว่ารถแกคงวิ่งแล้วแหละตาล
วิ่ง 200
<laughs> แกไปตลาดเมื่อเช้านะครับโดยที่จริงแล้วนะฮะรถแกวิ่งนู่นแหละฮะ60 70 80นู่นแหละแกยังว่ารถแกไม่วิ่งเพราะแกดูแต่สายไม้นะครับไม้มันไม่ขึ้น โอเคนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ